สวัสดีค่ะ,สว,ส,คะสวัสดีน้นองรักนะคะค่ะ,คะวันนี้เราสองคนมากับนิสสันเทอราใช่ค่ะจะในรุ่นอะไรดีคะอ่ารุ่นนี้จะเป็นเทอราสปอร์ตนะคะสีเทานมราคาจะอยู่ที่1,555,000านบาทนะคะค่ะในรุ่นสปอร์ตมันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างคะน้องรัก,<อ>กด้านมา นะคะ,คะตรงนี้ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะที่เป็นสีดำนะคะดูสปอร์ตดูดรามากยิ่งขึ้นนะคะค่ะแล้วก็ <ใน S 2> ต,ตัวของกันชนกันชนตรงนี้ก็จะเป็นกันชนสีดําให้ด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับฝาครอบสีดําตรงไฟตัดหมอกนะคะ เจเทอร์ล่าเรามีซินเซอร์ทั้งหมดกี่จุดมีด้านหน้านะคะที่มากับตัวรถเพิ่มขึ้น4จุดใช่ไหมคะใช่ะค,ะค่ะจุดหนึสแล้วก็สี่ใช่ค่ะ,คะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านข้างกัน,นะล<ช>ักพ<อ>าชมเลยค่ะไฟของเทอร์ล่านะคะก็จะเป็นไฟส p o ต led สีดวงนะคะมาพร้อมกับไฟเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะคะลูกค้าขับขี่ปลอดภัยสะดวกสบาย เราแมกยางค่ะเป็นยังไงคะแมกยางของเรานะคะจะเป็นแมกพร้อมยางขอบ18นะคะซึ่งมากับตัวรถนะคะยางเราให้บิสโตนเลยนะคะ,คะแล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งฝาคางแกมสีดำแล้วก็ฝาครอบด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะฝาครอบด้วย,วยฝาครอบสีดำส,สีดำแล้วก็มาพร้อมกับกล้องรอบคัน360อองศาเซฟตี้ชิล ในเรื่องของการมือเปิดก็ตัดด้วยสีดำถ<า><ด>ูกไหมคะการมือเปิดก็ตัดด้วยสีดําเหมือนกันค่ะแล้วก็มาพร้อมกับบันไดข้างนะคะบันไดข้างก็สีดําเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น,นะะเราพาไปชมด้านท้ายกันเลยค่ะด้านท้ายตัวรถของเรานะคะก็จะเขียนคําว่านิสสันเทร่าติดด้วย สีดำอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมแล้วก็เขียนคำว่าสปอร์ตสปอร์ตด้านี้นะคะค่ะมาพร้อมกับมาพร้อมกับสุดแต่งสีดำแล้วก็ตรงข้างบนนะคะจะเป็นตัวสปอยเลอร์ข้างหลังให้ด้วยนะคะสีดำดำค่ะพี่นุ้ยเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเราพาไปชมภายในรถกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในรถของเคอรล่าคันนี้อะวังอธิบายคุณลูกค้านิดนึงค่ะตั้งแต่ด้านหน้าเลยเป็นจอค่ะด้านหน้าของรัวอเคอร่าค่ะก็จะเป็นจอทัสกรีนนะคะกี่นิ้วคะหน้าจออยู่9นิ้วนะคะแล้วก็สามารถดูซ้ายขวาหน้าหลังเป็นกล้องรอบคันแล้วก็มาพร้อมกับแอร์อัตโนมัต แยกแฉกแยกซ้ายขวาค่ะใช่ค่ะดานหน้าคอนโซลก็ลเป็นสีดำนะคะในนิสสันเทอร่าเราถ้าขึ้นคำว่าสปอร์ตเบาะจะเป็นสีดำคอนโซลก็เป็นสีดำฟังก์ชันที่โพวงมาลัยก็ฟังก์ชันที่พวมาลัยตรงนี้นะคะก็จะเป็นฟังก์ชันวิทยุเครื่องเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะลูกค้าสามารถปรับได้เลยส่วนฝังขวาจะเป็นล็อกความเร็ว เวลาที่ลูกค้าขับรถอาการเมื่อยลาทางไกลนะคะเหมาะกับการขับทางไกลนะคะใช่ค่ะพี่นุ้ยแล้วก็เทอรลล่ามีมกระจกข้อพิเศษของในรุ่นนิสสันเทอร่าเหล่านี้กระจกรุ่นนี้สามารถอมองข้ามทะลุผ่านแถวกางได้นะคะซึ่งตัวนี้เชื่อมต่อกับกระจกมองข้างหลังตรงด้านรถของเราค่ะ นี่คือแล้วที่สําคัญเทอร่าเราเป็นได้เต็มสีดำแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะสีดําด้วนนะคะไายขาวเป็นยังไงกันบ้างคะรุ่นรถเทอร่าภายในสปอร์ตอ่ะยังมีค่ะหน้าจอนะคะตันี้ก็หน้าจอ11นิ้วนะคะตรงกลางเพิ่มความสะดวกสบายใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วก็มีแอร์มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ก็เย็นช่ำไปถึงด้านหลังเลยถูกไหมคะใช่ค่ะเย็นถึงเวลาที่ลูกค้าเดินทางไกลนี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหน่อยโอเค,อเ,คเดี๋ยวเราไปพบกับแคมเปญของเรากันได้ค่ะค่ะสำหรับแคมเปญนะคะในเทอรล่ารุ่นนี้นะคะอ่ะ มีอะไรบอกลูกค้าคะแคมเปญพิเศษค่ะแคมเปญพิเศษนะคะลูกค้าดาวเริ่มต้นได้อยู่ที่19,900หับาทนะคะค่ะแล้วก็ว่าสําหรับลูกค้าที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษใช่ค่ะค่ะลูกค้าก็สามารถเลือกดอกเบี้ยพิเศษได้อยู่ที่1.39นะคะแล้วแต่ลูกค้าเลือกตามใจชอบเลยนะคะแคมเปญที่ทางบริษัทเราเสนอให้นะคะค่ะพี่นุ้ยค่ะ บอกค่ะสนใจแคมเปญไหนเพียงแค่เปิดใจโทรมาคุยกันนะคะกับพวกเรานะคะที่นิสัน SK ชัวบางบัวทองไม่ว่าจะเป็นน้องรักน้องเปียกหรือพี่นุย้ยหรือทุกๆท่านเลยที่นิสัน SK ชัวนะคะกดโทรศัพท์เข้ามาคุยกันได้เลยแล้วก็ท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกําลังใจให้กับพวกเรานิสัน SK ชัวบางบัวทองนะคะมีแคมเปญไม่ใช่เฉพาะรุ่นเทอรล่านะคะเรามีทุกรุ่นใช่ คแค่เปิดใจโทรเข้ามาคุยกันก่อนในรายละเอียดเรามีแคมเป็นพิเศษมอบให้กับผลูกค้าจากทั่วประเทศนะคะแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยทายนี้ก็ฝากนิซันเทอร่าสปอร์ตไว้ด้วยนะคะราคา 1>, 1 5 5่0ล้า้านบาทนะคะคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสว,ส,สวัสดีค่ะ